ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมอันนี้ก็ เจ้าของบ้านนะครับจะทำบ้าน Knock Dao นะครับก็อันนี้นะครับ Knock Dao ก็คือหมายความว่านะครับเป็นบ้านเล็กๆนั่นแหละนะครับก็อันนี้นะครับก็อยากได้แนวนี้นะครับแนวกำแพงนะครับแนวกำแพงนะครับเราก็ทำการนะครับตีผังนะครับ แนวกำแพงนะครับก็วัดออกมานะครับจากกำแพงนะครับตรงนี้นะครับก็ได้เมตร 45นะครับความกว้างนะครับของช่องนี้นะครับแถบโน้นก็เมตร 45เหมือนกันนะครับเราจะ ทำให้ขนานกับผนังรั้วก็แล้วกันนะครับ ส่วนนะครับ เราวัดทั้งสองแถบนะครับได้แล้วนะครับสองแถบนะครับวัดทั้งตรงโน้นกับตรงนี้นะครับได้เมตร 45นะครับนี่เมตร 45นะครับ ก็ทำการนะครับจับฉากนะครับ จับฉากไปตรงนี้นะครับเส้นเอ็นอยู่นี่ นะครับช่างโด่งมันถอดออก เราก็ไม่ใส่ให้ด้วย นะครับนี่นะครับ เห็นเส้นเอ็นไหมครับ นี่นะครับเส้นเอ็นนะครับ จับฉากนะครับให้ได้นะครับเราจะได้ฉากของบ้านนะครับก็จะได้ตำแหน่งของเสานะครับก็ใช้ดิ่งนะครับ ใช้ดิ่งนะครับมาหย่อนตรงนี้นะครับ ตรงๆเลยนะครับไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้ฉากนะครับก็เราขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างโด่งนะครับ เป็นไง ฮะ สบายสบายยังอึนอยู่เลยนะครับก็อันนี้ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้จะทำการนะครับ ตัดเหล็กทำโครงสร้างนะครับตัดเหล็กก็คือเอาเหล็กตะแกรงใส่นะครับแล้วก็เป็นโครงเสาขึ้นมานะครับเอาง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับไม่ได้ใส่เสาสำเร็จนะครับผม6หลุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่างโด่งขุดไปแล้ว ก็นี่นะครับผมหลุมเวลาขุดลงไปแล้วนะครับก็ต้องให้ได้เหลี่ยมเลยนะครับเพราะว่านะครับเราจะใช้ขอบหลุมนั่นแหละนะครับ เป็นแบบนะครับเราไม่ต้องใช้แบบตีกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะใช้ หลุมเลยที่เป็นแบบนะครับก็จะเป็นอะไรที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากกันละกันนะครับวิธีการ จะทำจะปลูกบ้านหรือจะปลูก ห้องเช่าจะปลูกอะไรก็ได้นะครับผมก็ทำวิธีการทำแบบนี้นะครับหาแนวที่เราจะเอาก่อนนะครับแล้วก็มาจับฉากนะครับแล้วก็ดิ่งหาเสาแค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ